Club Friday Show.
ตอนนั้นเราจะเรียกว่าแบบเป็นเพลย์บอยได้ไหมคะสนนิดนึง
คือช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ไม่มีแฟนนะครับแล้วก็อยากรู้อยากลองอยากศึกษาคนนะครับผมก็แบบมีการคุยกับผู้หญิงหลายคนเลยพร้อมๆกันคือที่ทำเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่า อยากลองเฉยๆผมไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนก็เลยอยากจะรู้ว่าศึกษาเขาอะศึกษาผู้หญิงหลายๆรูปแบบว่าเป็นยังไงครับผม
หรือเอาง่ายๆคือตั้งใจว่าจะลองเจ้าชู้อะตอนนั้น
ประมาณนั้นนะประมาณนั้น
แล้วตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างเห็นบอกว่าไม่ชอบตัวเองในตอนนั้น
ที่เริ่มรู้สึกไม่ชอบตัวเองเนี่ยเพราะว่าผมไปทำร้ายจิตใจผู้หญิงคนหนึ่งมันเขาจับได้เนี่ยแหละแล้วเราก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนดีมากเขาให้ใจเราขนาดนี้แล้วเราไปแบบเหมือนเราไปเหยียบย่ำความรู้สึกเขาอะ
อืม
ผมรู้สึกว่าช่วงนี้ผมเป็นคนไม่ดีเลยแล้วผมไม่ค่อยชอบตัวเองช่วงนั้นเท่าไหร่คือถ้าสมมติเขาดูอยู่เนี่ยผม ทุกวันนี้ผมยังรู้สึกผิดอยู่เลย เขาเป็นผู้หญิงคนเดียวในชีวิตที่ผมรู้สึกว่า ผมทำแย่เขาขนาดนี้
ซึ่งไม่มีโอกาสได้เจอเขาอีกเลย
ไม่มีโอกาสได้เจอเขาอีกเลยเขาก็ล็อกทุกอย่าง
วันนี้เผื่อเขาดูอยู่เผื่อเขาดูอยู่อยากบอกอะไรกับเขาไหมคะ
ถ้าเขาดูอยู่ก็อยากบอกว่าขอโทษจริงๆตอนนั้นผมยังเด็กมากแล้วก็ คือความคิดความอ่านผมยังไม่สมบูรณ์นะครับตอนนั้น
อืมค่ะ
คือเขาก็จับได้ว่าเราคุยกับอีกหลายๆคนอยู่อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับผม
อ๋อ
ค่ะ
แล้วก็ปึ้งดีดตัวหายสาบสูญเลิกการติดต่อทุกอย่างจากเราไปเลย
เขาหายสับสูญเลย คือก่อนเขาไปอ่ะคือเขาแบบเขาโทรมาน่าสงสารมากเลยเขาบอกอย่าไปทำแบบนี้กับใครนะเขาให้อภัยไม่ต้องคิดว่าเขาจะแบบ
อืม
จะแฉหรือจะอะไรนะอะไรเงี้ยคือเขาให้อภัยแต่อย่าทำนี้กับใครอีกนะอะไรเงี้ย
โอ้โห
คือเขาดีกับเรามากจนผมรู้สึกละอายใจประมาณ
ช่วงจังหวะนั้นเหนื่อยไหมคะกับการคบหลายๆคนพร้อมๆกัน
จริงๆผมไม่ได้ชอบนะฮะกับการคบหลายๆคนต้องมานั่งสับรางมานั่งแต่งเรื่องโกหกกุเรื่องขึ้นมาอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวผมเลยแล้วผมเสียเวลาชีวิตไปกับเรื่องนี้เยอะมากคือช่วงนั้นมันไม่ได้ทำเลยฮะ คือดูแลผู้หญิงอย่างเดียวแต่ละคนแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เลย
ตอนนั้นคบเต็มที่สักกี่คนพร้อมๆกัน
น่าจะมีแบบ 3-4 คนคุยพร้อมๆกันอะไรอย่างเงี้ยคือนอกเหนือจากเวลาทำงานคือไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยก็คือแบบเจอผู้หญิงอย่างเดียว
ก็ต้องใช้เวลากับการคุยกับคนนี้ทีคุยกับคนนั้นที
บริหารจัดการ
ใช่
อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วมันเสียสุขภาพจิตด้วยฮะ
ค่ะ
ครับผม
มันทำให้เราได้เรียนรู้อะไรบ้าง
ยัง
มันทำให้ผมรู้สึกว่าการทำแบบนี้มันเป็นสิ่งที่ แย่แล้วก็แบบมันทำให้ชีวิตผมไม่ก้าวหน้าด้วย ทำร้ายจิตใจคนด้วยก็เลยรู้สึกว่าแบบไม่เอาแล้วไม่อยากทำแบบไม่อยากเป็นแบบนี้อีกแล้ว
ในตอนที่คบซ้อนตอนนั้นเนี่ยคบซ้อนแบบเปิดใจเลยหรือเปล่าคะเช่นทุกคนรู้หมดเลยว่าสน
อ๋อไม่มี
คือก็ต้องปิดบังปิดบังปิดบัง
ซ่อนหมดต่างคนต่างคิดว่า
ซ่อนทุกคน ผมไม่เคยให้ใครรู้ว่าผมคบซ้อนครับ
มีสเปคไหม
คือสเปคผมเนี่ยมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆจริงๆเด็กๆผมก็ชอบตามพิมพ์นิยม ที่ผู้ชายไทยชอบนะอาจจะขาวสวยตัวเล็กอะไรเงี้ยหมวยๆอะไรเงี้ยครับแต่พอโตขึ้นมาปุ๊บผมพอมาอยู่
อืม
ในวงการอยู่ในวงการแฟชั่นเงี้ยผมก็ได้เจอนางแบบลูกครึ่ง
อืม
สูงๆเพรียวๆผมก็สเปคก็เปลี่ยนไปแนวนั้นผมมาอยู่ในวงการก็ชอบให้ผู้หญิงหน้าคมๆสวยๆ เราก็แบบมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับจนตอนนี้ผมไม่ได้มีสเปคตายตัวจริงๆว่าผมชอบแบบไหนคือผมรู้สึกว่าผู้หญิงทุกคน มีความสวยงาม ในแบบรูปแบบของเขาเวลาผมคุยกับใครเนี่ยถ้าผมจะคบจริงๆจังๆก็คือผมจะต้อง รู้สึกว่าเขาไม่ได้มีอะไรปิดบังเราไม่ได้มีความลับอย่าให้มีเอ๊ะในหัวผมอะว่าเอ๊ะเอ๊ะเขายังไงเขาทำอะไรอยู่เขาอยู่กับใครหรือเปล่าคือผมไม่ชอบ
อืม
moment เนี่ยผมไม่ชอบ moment ที่ว่า เหมือนเล่นเกม
อืมค่ะ
ชักเย่ออะไรเงี้ยผมไม่ชอบ
ค่ะ
ชอบคนที่แบบเปิดกับเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
เห็นบอกว่าเคยคบกับสาวต่างชาติด้วยเหมือนกัน
มีช่วงหนึ่งเลยก็ไป 2-3 ปีเลยฮะผมก็ไปจีบเขาเขาเป็นนางแบบนี่แหละใช้ความพยายามในการปรับตัวพอสมควรเลย
อืม
ด้วยวัฒนธรรมด้วยภาษาอะไรอย่างเงี้ยครับคือปัญหาหลักๆเนี่ยคือเวลาพอเขามาอยู่เมืองไทยใช่ไหมครับเวลาผมพาเขาไปเจอเพื่อนๆผม หรือว่าคนในครอบครัวหรืออะไรเงี้ยคือทุกคนก็พูดภาษาไทยหมดผมนั่งโต๊ะอาหารก็ทุกคนก็เฮฮาเป็นภาษาไทย
อืม
แล้วเขาจะเริ่มรู้สึกหงุดหงิดเพราะเขาฟังไม่ออกเลยเขาจะมาเงี้ยวๆผมให้ผมแปลให้บางทีผมก็แปลได้ไม่หมด แล้วก็อันนี้เป็นปัญหาหลักที่แบบผมเจอร่วมกับเขา
อืมค่ะแล้วต้องปรับตัวอะไรเพิ่มไหมคะนอกเหนือจากการที่เขารู้สึกว่าเขาเริ่มไม่เป็นส่วนหนึ่งส่วนเดียวกับสังคมของเรา
ครับ จริงๆปรับเยอะมากนะครับผมเหมือนผมจะพยายามปรับตัวเข้ามาเขาเยอะพอสมควรเลยความแตกต่างระหว่างชาวฝรั่งกับคนไทยเนี่ยคือฝรั่งมันมีความชัดเจน
อืม
กว่าคนไทยเยอะมีความดุกว่าคนไทย
อ๋อเขาดุกว่าด้วยเหรอคะ
เขาดุเวลาเขาคิดอะไรอ่ะเขาพูดมาเลยเขาแบบเขาไม่ได้มีความรู้สึกว่า บางทีเรื่องถนอมน้ำใจถนอมจิตใจเราอะไรเงี้ยคือคนไทยจะคิดเรื่องนี้เยอะเยอะกว่าเวลาทะเลาะเนี่ยผมรู้สึกเหนื่อยเพราะว่าเขาจะมารุนแรงกับเรามาก
เป้าหมายในอนาคตด้วยไหมคะเช่นเขาอาจจะอยากลงหลักปักฐานแล้ว
อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้ผมยังเข้ากันไม่ได้ช่วงนั้นนะครับก็คือฝรั่งยุโรปเนี่ยเขาจะแต่งงานเร็ว
ค่ะ
มีลูกเร็วจริง25เนี่ยเขาแต่งงานมีลูกแล้ว นะครับแต่ว่าช่วงนั้นอ่ะผมก็เพิ่งอายุแบบ26 27เขาก็แบบ23เขาเรียกร้องจะแต่งงานแล้ว ซึ่งคบกันมาแบบปีนึงอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งผมก็บอกว่าเรื่องนี้ผมให้เขาไม่ได้นะเพราะผมอยากสร้างเนื้อสร้างตัวก่อนอยากมีอนาคตที่มั่นคงก่อน นะครับแล้วพอจุดเนี้ยมันทำให้เขาเฟลไปเลยเพราะเขาอยากมีลูกแล้ว
เป้าหมายในชีวิตมันต่างกันละ
มันต่างกันใช่ครับผม
ถามตรงๆนะตอนนั้นน่ะ เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ด้วยอายุหรือมันไม่ใช่ด้วยคนนี้
ไม่ใช่ด้วยอายุคือผมไม่พร้อมจริงๆผมยังไม่ได้มีอะไร เป็นจริงจังสักอย่างไม่ได้มีธุรกิจคือเวลาผมคบใครเนี่ยผมก็จะมองอนาคตก่อนว่า มันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน คนนี้ผมก็คบมานานนะคือ plan แหละว่าอนาคตก็โอเคถ้าแบบจะคบต่อไปเดี๋ยวผมจะต้องย้ายเขามาอยู่เมืองไทยจะต้องดูแลเขายังไงคือผมมีคิดครับผม
อืม
สุดท้ายสาเหตุที่เลิกเพราะว่าไม่แต่งงานนี่ป่ะฮะ
ก็ด้วยฮะเรื่องไม่แต่งงานด้วยแล้วก็หลายๆอย่างวัฒนธรรมอะไรเงี้ย พอเขากลับประเทศไปแล้วเขาไม่กลับมาอีกเลย
อ
ใช่แล้วผมก็
อ๋อ
ืม
รู้สึก hurt เนี่ย ครับผม
ค่ะ
และอีกครั้งหนึ่ง
ก็โทรเฮิร์ตบ่อยนะ
คือผมให้ choice เขาตอนนั้นเหมือนกับว่าผมจะไปเที่ยวยุโรปกับเพื่อนๆอยู่แล้วผมบอกแล้วก็ทะเลาะกันมีปัญหากันตอนนั้นเขาอยู่ที่ประเทศเขาผมก็พูดเลยบอกว่าถ้ายังรักกันอยู่ก็มานะผมซื้อตั๋วให้เรียบร้อยแล้วให้เขามาจากประเทศเขาบินมาที่นี่ แล้ว เจอที่นี่นะให้คุณเลือกเองแล้วกัน สุดท้ายพอผมไปถึงเขาก็ไม่ได้
ไม่ได้มา
เขาไม่มา
เขาไม่มา
แล้วเอาจริงๆเรารอไหม
ผมล่อผมมองหาคือผมซื้อตั๋วให้แล้วอะผมรู้ว่าเขาจะต้องออกมาที่เกตเนี่ย แต่
อืม
โอ้เหมือนซีนในหนังเลยอ่ะ
ว่าเขาไม่อยู่ที่นั่น
อืม
แล้วเราตามไหมแบบเฮ้ยฮัลโหล
ไม่จริงๆผมทำใจแหละครับช่วงนั้นอะ
อืม
คือมันเริ่มมีสัญญาแล้วว่ามันจะไปกันไม่รอด
เชื่อไหมว่าไม่มีใครเคยนั่งนึกว่าสนยุกต์จะพูดเรื่องของความรักได้ค่อนข้างชัดเจนขนาดนี้
จริง
เนาะ
ชัดเจนมาก
เขารู้จักตัวเองเยอะ
คือ ถูก
อืม
คืออ่านว่าเขาชัดเจนตกตะกอนนิ่งถามตอบตรงคำถามตรงประเด็นทุกอย่างเลย
ค่ะค่ะ
แต่ชอบนะชัดเจนดี
ใช่ใช่ค่ะ
แต่อยากถามอย่างเช่นแบบเราไม่รู้จักสนในหลายๆมุมอย่างเช่นแบบเอาจริงเรามองว่าเราเป็นคนอยู่ด้วยยากนะ
ค่ะ
ผมว่าผมไม่ใช่คนที่อยู่ด้วยยาก
อืม
ถ้าคนรู้จักผมคนรอบข้างผมเนี่ยจะรู้ว่าเฮ้ยผมต้องการอะไรผมชอบอะไรไม่ชอบอะไรผมชัดเจนนะครับผมไม่ได้แบบมีให้ต้องมานั่งคิดเองหรือว่ามานั่งงี่เง่าต้องมานั่งเดาใจผมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เราบังคับ กฎเกณฑ์ไหม
จริงๆผมเป็นฮะเป็น
ขี้หึงขี้หวงแบบไม่ได้เสร็จงานต้องกลับบ้าน2 ทุ่มเสร็จทำไมยังไม่ถึงอย่างเงี้ยคือ
อ๋อไม่ เรื่องพวกนี้ไม่มีเลย
อืม
ผมไม่ได้แบบซีเรียสเรื่องหึงเรื่องอะไรผมไม่เคยไปนั่งบังคับอะไรเขา
อืม
จะไปเที่ยวไปกับเพื่อนตามสบายเลยผมเป็นคนให้ใจคน แล้วผมก็รู้สึกว่าถ้าคนมันจะอยู่ด้วยกัน
อืม
มันต้องไว้ใจกันถ้าเขาจะไปถึงแม้ว่าเราจะไปห้ามเขาเขาก็ไปอยู่ดี
เวลาทะเลาะโลกแตกมา วีดบึ้มมาเสียงดังมา
อันนี้ก็แล้วแต่คน
อืม
กับตอนคบฝรั่งเนี่ยคือผมเสียดังมาก
อ๋อเหรอ
เพราะว่าเขาก็แบบมาแรงเหมือนกัน
อืม
บางทีเราก็ไม่ไหวเหมือนกันอะไรเงี้ยครับผม
อืม
เราจะมีแบบกฎเกณฑ์กติกาไหมคะกับแฟนแบบห้ามแต่งตัวโป๊ห้ามนุ่งสั้นอะไรมันจะมีผู้ชายบางคนเป็นแบบนั้น
ผมไม่ไปเลยนะคือผมให้อิสระเขาเลยตามสบายอยากทำอะไรก็ทำจริงๆครับ
อย่างนี้จริงๆไม่ยากนะถ้าฟังดูอย่างนี้ไม่ยากนะ
อืม ค่ะเพราะมีอะไรก็พูดตรงๆอยู่แล้ว
อืม อืมอืมอืม
ก่อนหน้านี้เนี่ยเรามักจะเรียกแทบเรียกว่าไม่เคยเลยแหละที่จะได้ยินสนพูดถึงเรื่องของความรักมาก่อนเลยอันนี้เพราะว่าอะไรอะคะ
ค่ะ
ผมไม่เคยพูดเรื่องนี้กับใครเลยบางทีเวลาเขาสัมภาษณ์เขาไม่ได้สัมภาษณ์เจาะลึกขนาดเนี้ยผมก็ไม่รู้สึกว่า ผมจะพูดทำไมอันนี้คือคำถามชัดเจนมากมากกว่าไง
อืมอืมอืม
อ๋อค่ะไม่ได้ด่าพวกพี่ใช่ไหมคะว่าจะถามทำไม
ครับผม ไม่ใช่ครับผม
ไม่พี่ก็ต้องเป็นคนคิดมาก
ไม่ใช่แล้วผมรู้แล้วไงว่ารายการนี้ก็คืออย่ามาคุยเรื่องความรักอะไร
อ๋อ ค่ะ
จริงๆแล้วเราคือตั้งใจอยากให้
เงี้ย
ค่ะ
ประสบการณ์ชีวิต
ครับผม
ของแต่ละคนนะมีโอกาสได้แบบถ่ายทอดแล้วเราก็ได้เรียนรู้วิธีคิดจากชีวิตของแต่ละคนกันนะคะ
อืมใช่ใช่ ค่ะ
ได้
แล้วก็ไม่มีใครคิดหรอกว่าฟังดูอ่ะดูเขาผิดหวังในความรัก
ใช่ใช่ใช่
ดูแบบ
อืม
ดูเหมือนแบบไม่
ดูถูกทิ้งดูแบบโถ
คือไม่ประสบความสำเร็จครั้งแล้วครั้งเล่าอยู่เหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
มีเข็ดบ้างไหมคะแบบไม่เอาแล้วฉันแบบ
ผมเป็นคนหนึ่งที่ผมไม่เคยรู้สึกว่าเอ้ย ไม่เอาแล้วความรักไม่ คือผมรู้สึกว่า ถ้ากล้ารักก็ต้องกล้าเจ็บ
อืม
แล้วประสบการณ์ที่ผ่านมามันก็ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นเป็นคนที่ดีขึ้นทำให้เรารู้ว่าเราจะดูแลคนต่อไปยังไงจะทำเต็มที่สำหรับคนที่ใช่ของเรายังไง
เวลามีความรักก็จะไม่ได้
ครับ
ค่ะ
ปกปิดก็จะโพสต์ภาพไปไหนมาไหนทำอะไรปกติไหมคะ
ถ้าดูจาก Instagram ผมแล้วดูจากข่าวเนี่ยผมแทบไม่เคยพูดถึงคน
ไม่เห็นมีเรื่อง
ไม่เคยพูดถึงคนที่ผมคบด้วยหรืออะไรเลยนะครับแต่ผมไม่เคยปิดนะ
เหล่านี้เลย
อืม
คือคนรอบข้างผมเพื่อนผมทุกคนรู้หมด ผมไม่เคยต้องมานั่งซ่อนอะไรหรือว่าแม้กระทั่งแบบไปเที่ยว
ค่ะ
ไปเดินห้างไปอะไรเงี้ยคือผมก็ไม่ได้ผมก็ไปปกติ
ก็ไปปกติ กินข้าวก็กินปกติเข้าถ้าจะเข้าโรงหนังก็เดินเข้าด้วยกัน
ก็ปกติผมไม่เคยจะต้องมาซ่อนๆ
มาวันนี้ได้บอก คนที่เราคุยด้วยอยู่ไหมว่าเดี๋ยววันนี้มานะ
ผมก็บอกเขาว่าเดี๋ยว น่าจะตกใจนะเพราะสิ่งที่ผมจะพูดเนี่ย
ก็คือรัก